โรคริดสีดวงทวารนี่ครับเป็นโรคที่ทำให้ผม ทรมานมากในสมัยก่อน เอ่อเนื่องจากว่า บ้านบ้านเก่าของผมสมัยนั้นเป็นส้วมที่ต้องนั่งยองๆฮะเขาเรียกว่าส้วมซึมน่าจะเรียกว่าส้วมซึมนะคือส้วมที่ไม่มีโถชักโครกฮะเราต้องนั่งยองๆแล้วถึงจะถ่ายได้ นะ มีแต่ส้วมอย่างนั้นอย่างเดียวฮะผมก็ต้องนั่งส้วมอย่างนั้นถ่ายไปแล้วก็ พอ นั่งนานปุ๊บผมไม่แน่ใจว่าเป็นผลว่าเรา นั่งยองๆอย่างนั้นนานเกินไปหรือเปล่าและทำให้เกิดริดสีดวงทวารเกิดขึ้น ริดสีดวงทวารเนี่ย ผมเป็นมาตั้งแต่สมัยผมอยู่ โรงเรียนระดับ ผมเข้าใจว่าน่าประมาณประถมหรือมัธยมแล้วฮะตั้งแต่เด็กแล้วอายุอายุประมาณสิบขวบผมเชื่อว่าผมก็คงเป็นริดสีดวงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ ก็ไม่รู้จะรักษายังไง จะไปหาหมอก็ ไม่ได้ไปฮะเพราะว่าอาย แล้วก็ ในเวลานั้น ผมเป็นมากนะริดสีดวงเป็นมากขนาดมีเลือดไหลด้วยคือตอนขณะที่ถ่ายเนี่ยถ่ายออกมาแล้วก็มีเลือดติดออกมา คือ พอไปอ่านตำรับตำรามาเขาบอกริดสีดวงมีสองอย่างคือเป็นข้างในกับเป็นข้างนอกผมเป็นหมดเลยครับทั้งข้างในก็เป็นข้างนอกก็เป็นคือสรุปแล้วคือ เขามีอะไรผมเป็นหมดแล้วก็ปริมาณของ ริดสีดวงที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้ของผมนี่มันเยอะจริงๆครับประมาณ สองสาม ดวงเขาเรียกว่าดวงหรือเปล่าเขาถึงได้เรียกว่าริดสีดวงถ้าเรียกว่าดวงผมคงมีประมาณไม่ต่ำกว่าสามดวงในเวลานั้น แล้วช่วงที่ทรมานก็คือ ช่วงเวลาที่ผมต้องไปออกกำลังกายแล้วก็วิ่งเล่นเตะฟุตบอลอะไรกับเพื่อนต่างๆ เสร็จแล้วในวันรุ่งขึ้นถ้าหากจะต้องมาถ่ายเนี่ย อ พอเราออกกำลังกายพวกเราเสียเหงื่อพอร่างกายเสียเหงื่อปุ๊บ อุจจาระเราก็จะแข็งใช่ไหมฮะ ช่วงที่ อุจจาระแข็งแล้วต้องถ่ายเนี่ยฮะโอ้มันทรมานจริงๆเพราะว่า เลือดออกแล้วถึงขนาดเลือดออก ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงฮะคือเราก็หาทาง รักษาไม่ได้จะไปหาหมอก็อาย แล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็อยู่กับมันมาอย่างนั้นนะฮะ พูดเรื่องของ การรักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยการแกว่งแขนนะครับจริงๆ เทคนิคการรักษาโรคริดสีดวงทวารวิธีนี้เนี่ย ผมเรียนรู้มาจากการที่ผมได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ ร้านขายหนังสือที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คือในช่วงเวลานั้นขณะขณะที่ผมเป็นนักเรียนอยู่ ผมผมชอบอ่านหนังสือผมก็จะเดินอ่านหนังสือในร้านหนังสือไปเรื่อยจนกระทั่งผมมาเจอหนังสือเล่มหนึ่งซึ่ง ในเวลานั้นเนี่ย ผมอยากจะซื้อแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย หนังสือเล่มนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้หนามากคือมันจะประมาณพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กๆแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่อหนังสือชื่ออะไรแต่รู้อย่างเดียวว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการแกว่งแขนและผมก็สงสัยว่าการแกว่งแขนเนี่ย จะทำอะไรได้บ้าง ในขณะนั้นผม อยากจะซื้อแต่ไม่มีเงิน ในวันนั้นผมไม่มีเงินแต่ผมรู้อย่างเดียวว่า ถ้าเราอยากจะรู้ว่าในนั้นมีอะไรเราก็ต้องอ่านเนี่ยผมก็เลยนั่งอ่าน นั่งอ่านหนังสือเล่มนั้นแล้วก็ใช้สมาธิอ่านแล้วก็จำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะจำได้ หนังสือเล่มนั้นบอกว่าจริงๆวิธีแกว่งแขนเนี่ย เป็นการแกว่งแขนเพื่อ ทำให้ร่างกายสมดุลคือพูดง่ายว่าทำให้ โลหิตในร่างกายหมุนเวียนได้ดีนะครับแล้วก็ผลของการที่โลหิตหมุนเวียนได้ดีเนี่ยจะมีผลดีกับอวัยวะภายในนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือที่ที่สะดุดตาผมก็คือว่าการแกว่งแขนนี้สามารถช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารได้ ผม ก็เลยพยายามอ่านแล้วก็จำเทคนิคของการแกว่งแขนอันนี้มานะครับหากท่านใดที่รู้ว่าที่มาที่ไปของหนังสือ การแกว่งแขนเนี่ยมาจากหนังสือเล่มใดก็กรุณาช่วยคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะครับพอดีผมจำไม่ได้จริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับ คือแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าการแกว่งแขนเนี่ยมีประโยชน์ในการช่วยรักษาสมดุลของร่างกายแล้วก็ช่วยหลายๆเรื่องในอวัยวะภายในนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการแกว่งแขนเนี่ยรักษาโรคริดสีดวงทวารได้จริงเพราะ ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับจริงๆแล้วโรคนี้เป็นโรคที่ ใครก็ไม่อยากบอกคนอื่นว่าเราเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ น่าพูดถึงแล้วก็เป็นเรื่องที่ พูดไปก็อายนะแต่จริงๆแล้วคือ ผมรู้สึกว่า ถ้าผมได้มาพูดแล้วได้ถ่ายทอดวิธีการรักษาโรคริดสีดวงทวารนี้ให้กับหลายๆคนได้รับรู้แล้วก็เอาไปแกว่งแขนแล้วไปรักษาตัวเองได้ผมจะรู้สึกดีใจมากนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้ผมถึงทำวิดีโอเกี่ยวกับการรักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยการแกว่งแขน เพื่อให้หลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสได้ใช้วิดีโอเนี้ยไปฝึกและแกว่งแขน รักษาโรคริดสีดวงทวารด้วยตัวท่านเองนะครับ อยากให้ทุกคนหายจากโรคนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ เราต้องมีวินัยนะครับการแกว่งแขน เพื่อรักษาโรคริดสีดวงทวารนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเราต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทุกๆวัน วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที จะมีเวลาว่างช่วงไหนก็ได้ทำทุกวัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่งเดือน นะครับอันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วจริงๆคือ รักษาได้จริงๆขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ให้เวลากับมัน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวัน ทำทุกวันติดต่อกัน หนึ่งเดือน ผม เชื่อว่าอาการริดสีดวงทวารของท่านจะดีขึ้น หลายๆคนจะหาย ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นปราศจากโรคริดสีดวงทวารนี้ครับ เรามาดูว่าการแกว่งแขน เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ วิธีแกว่งแขนอันดับแรกคือ เราต้องยืน เท้าซ้ายเท้าขวาระยะห่างจากเท้าซ้ายและเท้าขวาเท่ากับระยะห่างของหัวไหล่ซ้ายและหัวไหล่ขวานะครับ แล้วก็ เวลายกมือแกว่งแขน เราจะยกเพียงเท่านี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องยกมาจนถึงสุดนะครับประมาณเท่านี้ แล้วแกว่งแขนลงไปข้างหลัง นะครับแกว่งเป็นจังหวะขึ้นลงขึ้นลง เพียงแต่ว่าขั้นตอนการแกว่ง ในขณะที่ขึ้นเราปล่อยให้ขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับในขณะที่ลงขอให้เพิ่มแรงเข้าไปนิดนึงฉะนั้นเวลาแกว่งเราจะรู้สึกได้ปึ๊ดมันจะมารู้สึกว่าปึ๊ดเหมือนกับการสะบัดมือ ลงไป อย่างเงี้ยครับ แล้วก็นับเป็นจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าอย่าลืมนะครับในช่วงที่เราแกว่งแขนสิ่งสำคัญที่เราต้อง ทำก็คือ ปลายเท้านะครับเล็บเท้า เล็บเท้าจิกนะครับเล็บเท้าจิก พอเล็บเท้าจิกปุ๊บเนี่ยท่อนล่างของเราตั้งแต่สะดือลงไปจะจะรู้สึกเกร็ง นะครับ แล้วก็เราจะรู้สึกบริเวณที่เกร็งก็คือก้น ขาแล้วก็ปลายเท้าของเราเพราะปลายเท้าเราจิกอยู่แต่ขณะที่ท่อนบนร่างกายเรา จะรู้สึกผ่อนคลาย ตามองตรงไปข้างหน้าแล้วพยายาม แกว่งแขนอย่างมีสมาธินะครับจิตใจไม่วอกแวกไม่ต้องไปคิดนู่นคิดนี่ ทำจิตให้นิ่ง นะครับ แล้วก็แกว่งให้เป็นจังหวะไปเรื่อย ขึ้นปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติแต่ขณะที่ลงเพิ่มแรงนิดนึง ก็จะสะบัดมือไปมันก็จะดังรู้สึกว่าดังฟึด ฟึด ฟึด เราจะรู้สึกได้ว่าเราสะบัด ตอนที่ลงจะแรงกว่าตอนขึ้นเพราะตอนขึ้นเราก็ปล่อยขึ้นมาทำตามธรรมชาติของมัน